สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูแฟนคลับคนหนึ่งของลิซ่านะคะ โดยแฟนคลับคนนี้บอกว่า วันนี้ไปทำงานที่บ้านน้องลิซ่า คุณแม่น้องลิซ่าให้ไปที่บ้านค่ะ ทั้งคุณพ่อและคุณแม่น่ารักทั้งคู่ แอบอวดนิดนึงนะคะ อย่าเอาเราออกจากกลุ่มนะ รู้สึกชีวิตติ่ง complete ขึ้นมาอีกขั้นเลย และจากภาพนะคะ แฟนคลับคนนี้ได้ถ่ายภาพกับคุณพ่อคุณแม่ของลิซ่าด้วย และเหมือนแฟนคลับคนนี้จะได้ลายเซ็นของลิซ่าไปด้วยนะคะ บอกเลยว่าแอบอิจฉาแฟนคลับคนนี้มากๆนะคะ ไปทำงานแถมยังได้ลายเซ็นของลิซ่าด้วย มีแอบถามเรื่องแอนตี้กับเรื่องผู้จัดการของน้องว่าน้องเสียใจมากไหม คุณแม่บอกว่าเคยถามน้องเหมือนกันค่ะ เพราะเป็นห่วง แต่น้องโอเคมาก น้องคิดว่าถ้าใครทำอะไรน้อง ก็เพราะน้องคงเคยทำเขาก่อนอาจจะไม่ใช่ชาตินี้ น้องเลยต้องชดใช้ น้องเลยไม่โกรธไม่นอย น้องเชื่อเรื่องเวรกรรม เชื่อเรื่องที่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ถ้าใครที่ได้ติดตามข่าวของลิซ่านะคะ จะรู้ว่าก่อนหน้านี้นะคะลิซ่าโดนแอนตี้มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ลิซ่าโดนผู้จัดการส่วนตัวโกงเงินด้วยนะคะ โดยผู้จัดการคนนี้นะคะ เป็นคนที่ลิซ่าไว้ใจมากๆด้วย และวันนี้นะคะ แม่ของน้องลิซ่ามาตอบแบบนี้แสดงว่าลิซ่าไม่ได้น้อยนะคะ และสำหรับลิซ่านะคะ เพราะว่าลิซ่าเป็นคนที่คิดบวกตลอดนะคะทำให้ลิซ่ามีรอยยิ้มที่สดใสเสมอ และพลังของความคิดบวกของลิซ่านะคะ ยังส่งต่อให้กับคนรอบๆข้างอีกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ